คุยกับวุฒิอยู่เลยว่าเออเฮ้ยจะใส่ลูกส่งเลยว่ะ
นะครับ บรรยากาศตอนเช้าวันนี้นะครับ
เกรียนมากเอา
มีหนุ่มมาจากไต้หวันนะครับวันนี้ มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ถ้าจะลงเครื่องจะโก้
มาตากลมภูเก็ตนะครับ
มึงขึ้นสายมายังเนี่ยแบงค์
แล้ว
เบรกโคตรเด้าเลยแบงค์
เฮ้ยลงเสาเสาลงเสา
วันนี้มันศุกร์นะไม่เอาเสาร์นะ
ไปนู่นแล้ว
มาส่งไงนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใหญ่ ไม่รู้หรอกคุณต้องเป็นวัยรุ่น 510
เฮ้ย ไม่ใช่ไอ้นี่เบอร์พันนี่ใช่ไหม
แบงค์มึงเดินไปนู้น
เบอร์พันใช่ไหม
เนี่ยมึงเดินไปนู้นไปเล่นหัวนู้นแล้วตรงนู้นจะเปิดว่าขอพี่เข้าไป
โอ้โห ลั่น
ไม่น่าเข้าแล้วมั้ง
ไปแล้วออกนู่นไปแล้ว
เล่นมาก่อนก็ได้ เล่นมาก่อน เล่นมาใกล้ๆก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน อาจจะต้องให้ใครนินจาลงไปเอา
หมายเลย
โอ้เรียบร้อย
เฮ้ยเบรกอ่อนไปเปล่า
เบรกอ่อนหรือเปล่า
เออปลาไม่ค่อยไปไหนเลย ว่าเด็กเขาเสาหนี
อะไรอ่ะ
นภัสเสามีเสาอยู่ความมือ
ไปแล้ว
มีข้าวสอง
งัดมันออกมาแล้วพัด
ไม่กลัวยังมันกัด ลงซื้อไปคิด ร้อยยัง
อันนี้มงอันนี้มง เป็นตัวแล้ว
จกได้เหรอ
Yes เกมแล้วเว้ย
มองแล้ว
เฮ้ยทำไงได้ มงไหมตาย
โอ้โหคัดได้ใหญ่ยาวเข้าในอีกเหรอ
ออกมาแล้วนะรับเลย เฮ้ยได้สายอยู่
แพงนะเฮ้ยเอาให้คุ้มเลยมาตกปลา
จะเข้าสะพานอย่างเดียว ไปเข้าไปเข้า
คันตั้งใหญ่ยังไปปลาเข้าข้างในอีก
ติดแล้ว
อ่า
ติดไม่ติดไม่ติด
กำลังจะ
เฮ้ยกำลังจะติด
ออกแล้วออกแล้ว เฮ้ยแก้มบางว่ะ แก้มบาง
แก้มบางใช้ดีอยู่
ทำไมของเขาวิ่งออกเราวิ่งเข้าวะ
ใหญ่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 
ไม่ใช่ว่ะมงข้าเอ้ยแก้มบาง
ทำไมของเราวิ่งเข้าวะ
เฮ้ยมงขาว
ขาวโอ้ใหญ่
โอ้ต้อง
ลากไปนู้นเลย
ไปขึ้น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 
แบงค์วิ่งไปหลังรถดิกระชอนอยู่หลังรถ
ลงไปเอาให้หน่อย
ให้กับโลอยู่เลย
มันไส้
โอ้เบรกหนัก ผมไม่ถอยได้ไหมผมไม่ถอยดีกว่า
เป็นผมนี่ยกโชว์แล้ว
ลงไปเอาลงไปเอาก็ได้ลงไปเอา
ยกโชว์เลย เข้านะเข้านะ จะเข้าแล้วนะ เฮ้ยนภัสนู่นนู่นปลาเป็นอย่างนู้น นู่นนู่นปลาเป็นอย่างนี้
ไหนแบงค์โดนแล้ว โอ้ยนี่มันตัวนะ
โอ้โห
เรียบร้อยครับ